กต่สีชาดิงเราวือเป้นอะไรไปแล่ ไปเลยจ้าสีพี่น้องกะอามากเซียหนามสีนอแบบถอกใส่ให้เขาหลีบมันออกพี่น้องนี่เขาหลีบมากกะฟุขืนจีงสีเลยบอพี่น้องอันนี้ไม่แต่หลีบไปพี่น้องบางนึงหูว่าพี่น้องสักแค่อาทิมนี่เคืองขู่พี่น้องกองกินพูนพี่น้องเคืองขู่นะ่ะเคืองขู่มีตเขาดีขู่หนึ่งได้เคืองเสียเคืองพี่น้องเออเคือเสียเล่ะไได้ขู่หนึ่งพี่น้องในกระตาเนี่ยขู่หนึ่งพอดีเนาะ ในคู่ที่สองบวเต็มพี่น้องขาสามสิบกัมพี่น้องเอ้สามสิบกัมบวมเปนกรัมหน่อยๆได้กรัมแบบใหญ่ๆเลยพี่น้องขั้นอาทิมกะเกือบเกือบเป็นคู่อาทิมนี่นะสิได <ocean> ้ซ้ำนี่พี่น้องเนาะรีบฮะให้นคู่ขม้าพีน้องกับบอยูนะ้องน้องเอ้ยมาบวชไหวสิ่งเดียน้องกับบอยูก็แท็กกับหุ่นคว่ขม้าพี่น้องเอ้ยขวัญก็เ้าขวัญก็ที่โมกขี่ตาไล่เลยพี่น้องเอ้ย ตัวสีไล่เงอนข้ามา่าป้าพี่น้องโอ๊พะพยกกันไปแล้วเ่อฝนพวกหังงนยางก่อนเลยพี่น้องอ่ะมาใน,นีได้ล้านมาเอามาเอาหลกูกหายพี่น้องพอได้ตามขามาเอาฝนโอ๊พะพยกกันไปก่อนหัดพูดเลยพี่นอนะ้องฝนเนาะป่ะเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยพูดหน้าลม ไปต่ำอยู่หน้าค่ะคนละพี่น้องปลาเดี๋ยวไปเบิ่งกันข่าเมาสิพานยุบอ่ะนะเพื่อนน้องปลาไปหล่นน้ำกันเลยสแค่กับหล่นคือกันแหละพี่น้องหล่นไปพร้อมๆกันเลยโอ้โอพอยู่กันไปตำ่ำข่าเมาพอดีเจ็ดคนพี่นอ <laughs> ้องเจ็ดคนแต่ยังโวยอยู่เนาะงข่าเมากับบุดรเขาซ้องขู่สำหรับป่าเดี๋ยวไปเบิ่งนน้ำกันพี่น้องว่าพานบอ ปีสองพันสสีเป็นขังแหลกสีมาตัมขมอาพี่น้องเบิงเองนะพี่น้องเนาะแบบว่าเป็นผู้ใหญ่เต็มโตจะเสียซาพี่น้องกันสีบาะเลยเนาะเพราะว่าปกติเห็ดขมอวกะเอือยู่น้ากะเอือกะบเบิงซอยขั่วบอเมนซอยขั่วกะหรือว่าเห็ดน้ำกันกับเอือยสินะกะเบิงว่าพ่อบอบ่พ่อบอตําขอกหน่อยปพกกอกเบิงเนาะเนี่ยบ่ได้ตั้มบ่ได้สร้างพี่น้องไม่จ่กอกบองเปลือกอะถือว่าเอาเลย ไปเบิ่งน้ำกันปกติหับหับกบเด้พี่น้องนี้หับขาม่าวพี่น้องพันว่างามเนาะงามแล้วก็น่ากินสักแค่กะสิเอาไปขายพี่น้องพอได้เงินบุญไงบุญสิฮอตอีอะพี่น้องบุญบุญหอเขาประดับดินแบบน,นี้เนาะแพงเนาะเดือนซิฟบุญข้าวซากแหละแหละบุญหอเขาประดับดินเดือนซิฟเนาะ ถ้าแค่สักแค่บอกพีชผัดประกันได้ก็ต้องขอโทษขออภัยได้พี่น้องมาหอดเลย,เลย,เลย,เยพี่น้องมาหอดแล้วหอดแล้วอะเด็กขอกยังโอ้มีแปดฝักเอ็ดได้หนิโอ้ขอบหน้าแคบน้องสบายหน้ามาพี่น้องเลยมาตากันเลยโอ้เปุ่นจ้อออกกลงกลูงก้าวว่าไหนพ้องเออ แห้งเลยลวนๆเลยเนี่พี่น้องใส่แห้งหาแห้งกระเทิ้งกับเมนบริการขมาพี่น้องไม่บริเงินขมาเดี๋ยวมาบอกตัวไปขายเลยพี่น้องนอันนี้ข้าวอร์สักกระไลพี่น้องอันนี้สิเป็นซักกระไลเนี่ยนี่พี่น้องแบบขีดขึ้นมาอาจจะเสร็จนะต้องขีดขึ้นมาแล้วกระเทื้นกระไลลงไปต่อ หาว่าบบขีนคือเนี้อในเมันก็้จะเป็นก้อนอมหลงอยู่ได้พี่น้องนะแต่ว่าอะข้ามข้างข้ามเลยอะย่าฝังขนเขาสะแขกทูบใส่อันนี้ไใบเนาะไใบฟาดก็พี่น้องฟาดแล้วก็โอ้ยคู่ฟาดเลยก็บ่อยากเป็นไปได้เลยพี่น้องเฮียถิ่นท่อกรรนี่ฟาดก็บ่อยากเป็นข้าม ไอฟาดกรท่านไอ้ฟาดโอ้นี่อ่ะเดี๋ยวกะซใส่เอกดเข้าไปอาดลงไปอีกทีน้องที่ฟาดขาเมาพี่น้องอันนี้ฟาดฟาดเลยเนาะทำอีทฟาดแหละแล้วก็ตามไม่แล้วก็มาฟาดอีหลอบสองพี่น้องกบบซูตามไม่กบาดสุดท้ายพี่น้องเอ้ยบางทีจะได้จะไปเบ่รมุนพอดีน้องพี่น้องยังเป็นเมตตาไพกาบมากอยู่พี่น้อง เพราะว่าคันค้างเขานุ่มหนุ่มพี่น้องทเอาอ่อนงามเนาะหนุ่มขนาดก็แค่กับฟัดจะบรเป็นไปได้ดอกพี่น้องเลยต่กับพ่อได้ยู่เงตัดซีประมาณนี้แหละยุดแล้วก็มาอัพนี่แล้วก็ฟัดจะติดไปเรื่อยๆพี่น้องฟัดนะ ตามชุดที่หนึ่งเนาะตามมืดแล้วก็มาฟัดบาทหนึ่งมืดแล้วก็ตามชุดที่สองฟัดแล้วก็เอามาตามไม้พี่น้องอ่าก็ก็ตามแล้วมืดแล้วก็ฟัดไม้อีกพี่น้องฟัดแล้วก็เอามาตามไม้อีกหลอดชุดที่สามก็ชุดหลอดซุดอขายเนาะก็มีมูลเกียงแล้วบอโบมีอกาก็บอพ่อกินได้แล้วบอคาถาเอาแล้วพี่น้องเนาะก็ไล่ขั้นต้นแต่ว่าผู้ฟัดเนี่ยก็แอว เจ็บเอวคักไอ้นี่พี่น้องเจ็บเจ็บเนาะเพราะว่าอ่าบางคนขัดจะฟัดขัดจกงเอาเอวนี่ได้พี่น้องเดินสะเคาะต้องเห็ดล้างกองโกะได้ในฟัดพี่น้องเอ้ยเนี่ยก็สิได้ตามไม้อีกเนาะฟัดแหละแล้วก็มาตามไม้ตามแหละก็มาฟัดไม่นะเพ่ยงเนาะจนมันมุนหมดแหละหลงเลือกว่าเห็นตอนแกะบักพริกเนาะกำลังลงมาอาชีพขีปเป็นเก็บบักพริกพี่น้อง นี่แกะบักพิกไปไายเติมกันเธอเล็กเธอหน่อยก็เอาวพี่น,น้องสักแค่กะห่อข่มาว,ว่าสิไปอาร์ตบนแกะบักพิกข้าวหนึ่งเพื่อกะแกะเปล่าไหวขนาดพี่น,น้องมื่ออื่นจะเอาใส่ทงแล้วมื่ออื่นกะสิไปแล็กหมักทัวพี่น้องเติมเต,มติมกันไปนี่ข่าหมาว่ะก็สีประมาณนี้แหละพี่น,น้องสักแค่เห็ดถวย ถั่ยหนึ่งถั่ยหนึ่งกับแซวพันกีบเด้อพี่น้องเนาะถั่ยหนึ่งแซวพันกีบเด้อพี่น้องแซวแคกก่กะซิโรไปค้ายอยู่ตลาดเมืองสุขมุมวิทพี่น้องเนาะกะมองค้ากะแถวในเมืองเนาะมีเนาะกะซีแล้วกะมะม่วงขม่าในสีแพรห่ออันนี้งักทั่วเนาะพี่น้องดูมกทั่วมกทั่วกะได้แซวมาแล้วกะมกพริกรกะได้เจ็ดทงพี่น้อง พักบ่องเลยสามพักบ่องก็ซื้อปให้แม่กินแหละแบ่งแนะม่เนาะของขายสะแค่พี่น้องอยู่หน้าเมื่อน,นี้สะแค่ซีหาบเมื่อคนเดียวพี่น้องเอ้ยว่นมีหมูเมือ่อเมื่อคนเดียวพี่น้องเลยจจกสิเป็นายได้น้ำหอยผ่านสีไร้เบลอเนาะมามา,มาพี่น้องมากินข้าวน,น้ากันสะแค่ก็เตรียมต่อซีเมื่อเนาะอาข้าวใส่กระติบไปน้นายันอีเมียเราบอ้โหว่าสีมาอันนะหยันมาข้าวหน่อยเนาะไปสักแค่กระเมียนแล้วก็หาบสากัน เดี๋ยวไปเบิ่งตอนหอดบานกันเลยพี่น้องตอนนี้ก็ยางมากฝูงแนม่ไปกับ,กบเ็นบานเลยพี่น้องเ็นบอสังกะสีกับเบื่อนพี่น้องตอนนี้ก็เป็นเวลาแปดโมงซะแค่ยางมากแต่หกโมงสี่สิบปานะเพื่อนเนาะกินขาวยังแหลกกับพอด,ดี้เจ็ดโมงซะเนาะอ,อ่ะไล่เจ็ดโมงเลยกับออกมาพี่น้องตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงเลยพี่น้องโอ้ยเมื่อยพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งตอนหอดกันเลยหาบคือเกาวมาลงตรงเต็ง น้องเมื่อยเมื่อยพี่น้องอยู่บ้านไปหาไปขายสุกุมานอนบ้านหาไปขายสุกุมานี่ก็เมื่อยแล้วพี่น้องย่างมาต่หน้าทางกับทางเพื้อนเปื้อนพี่น้องใส่ขยะกับบ้านนะฝาเหียงน้องกลุ่มกับใครน้องกังอยู่กับพอกับเด่นอยากส่ออะไรพี่น้องกันบรจะว่าฝาอ๋อพีอบอย่างเดียวเลยย่างกับซ้ำแลนพี่น้องจะไปบางตานหัดบ้านกันเลย